สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำหอยทอดกันเนาะ หอยทอดมังสวิรัติค่ะ เราก็จะใส่แป้งลงไป แป้งทอดกรอบนะคะ สัก4ช้อนน่าจะโอเคพอดี สักจานหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ลองผสมดูก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง น่าจะสักแก้วเอาแบบง่ายๆเลยค่ะ ใช้แป้งทอดกรอบ ถ้าใครมีแป้ง <coughs> หอยทอดก็ยิ่งจะดีเลยนะคะเราก็จะมีหมูยอ มีข้าวโพด มีแครอทค่ะ แล้วแต่เราจะใส่มากใส่น้อยตามชอบค่ะ อันนี้ก็คนแป้งเข้าไป ก็ใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ มันจะหอม ใส่พริกไทยเยอะๆ ส่วนเกลือพี่สุจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าปกติแป้งเขาก็จะมีรสเค็มนิดหน่อยอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มเดี๋ยวทิ้งแป้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เราทำน้ำจิ้มกันค่ะค่ะ น้ำจิ้มก็ถ้าชอบมากก็ใส่หลายๆช้อน เอา1ต่อ1นะคะ ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปค่ะ เราชอบมากเราก็ใส่2ช้อนค่ะ พี่สุใส่ไปหมดขวดเลย หมดพอดีค่ะ ซอสพริกก็ใส่ไปค่ะ ถ้าเรากลัวเผ็ดเราก็ใส่ช้อนเดียวนะคะ แต่ว่าของพี่สุจะใส่เท่าๆกันค่ะ ค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำจิ้มไก่ก็ลองชิมดูว่ารส ซอสพริกมันโอเคไหม ถ้าไม่โอเคก็เพิ่มน้ำตาลลงค่ะ ชิมนิดนึง โอเค โอเคแล้วเราก็มีใบผักชีสักใบหนึ่งค่ะ โรยลงไปค่ะ ได้ละน้ำจิ้มง่ายๆค่ะเอาแบบง่าย ค่ะ เรากลับมาดูอันนี้สิ แป้งเราแข็งไปหรือเปล่า เราต้อง ใส่น้ำอีกนิดนึง แป้งเนี่ยมันจะไม่นั่น เดี๋ยวพี่สุกรองนิดนึง นะคะ ตกตะกอนบาน บานอยู่ น่าจะได้ละน้ำประมาณนี้ เราก็ใส่ไปค่ะ หมูยอ ข้าวโพดอ่อน ใส่ลงไปที่เราอยากจะใส่ค่ะ นี่ค่ะ แครอทใส่ลงค่ะ พวกหมูยออะไรเราไปเขาเรียกว่าไปนี่มาแล้วนะ ไปต้มมาแล้วค่ะ ไปนึ่งมาแล้ว สุกหมดแล้ว ข้าวโพดก็สุกแล้ว ทุกอย่างสุกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปที่กระทะกันได้เลยค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไปแล้วค่ะ ถั่วงอกก่อน พี่สุชอบถั่วงอก อันนี้ถั่วงอกนี้เราจะใส่ อันนี้เป็นนิดนึงนะคะ น้ำส้มสายชู กับ ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงค่ะ ให้เขามีรสชาติค่ะ จะชอบดิบแค่ไหนตามใจนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็ให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเอาหอยทอดใส่ค่ะ เอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ พี่สุหันมาอีกทีหนึ่งกระทะวิดีโอดับอีกแล้วค่ะ ไม่ทราบเห็นหรือเปล่า ค่ะ ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ สวยแล้วค่ะ พี่สุตัดให้เป็นคำๆนิดนึงค่ะ ค่ะ ตัดให้เป็นคำๆค่ะ มันจะน่าทาน เพราะว่าหอยทอดเราอันนี้จะไม่ได้กรอบเป็นเหมือนกับ อันนู้นนะคะ มันจะกรอบแล้วก็นุ่มค่ะ แบบโบราณโบราณ ใช้แป้งมันค่ะ ค่ะ เราก็จะค้างไว้ในกระทะแบบนี้ เราให้น้ำมันลงมาข้างนี้ ค่ะ อันนี้ก็ให้เขาค่อยๆกรอบลงไป นี่ค่ะ ดันไปข้างหนึ่ง ให้น้ำมันออกมาข้างนี้ค่ะ เดี๋ยวลอง อันนี้ดู เริ่มแห้งแล้ว โอเค เอาไว้ข้างบน ดีแล้วค่ะ พี่สุจะเอาน้ำมันออก เหมือนเวลาเราไปซื้อที่ตลาดนะคะ ก็จะเอากระทะดีดน้ำมันออกไปสักครึ่ง กระทะเขาใหญ่นะคะ กระทะเรามันเล็ก โอ้อย่าลงมา อย่าลงมา ค่ะ เราก็จะแห้งให้เขาแห้ง อยู่บนกระทะแห้งๆสักพักหนึ่ง ค่ะ รีดน้ำมันออกมาค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยงามมาก ค่ะ เดี๋ยวเราก็ มาวางในจานได้เลยค่ะ อย่ากระเด็นสิคะ อึ๊บ จานใหญ่มาก แต่ผักเราเกะกะไปใช่ไหม ค่ะเดี๋ยวตามพี่สุไปหน้าร้านเลยค่ะ เดี๋ยวพี่สุค่อยๆตาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับพี่สุอีกครั้งหนึ่งตอนกลางวันค่ะ บ่ายโมงพอดีค่ะวันนี้พี่สุทำ นี่ค่ะ หอยทอดมังสวิรัติค่ะ ทำง่ายๆนะคะอันนี้ก็ใช้แป้งทอดกรอบ ใส่ผสมกับน้ำแล้วเราก็คนคนคนใช่ไหมคะดูน้ำให้พอดีเสร็จแล้วเราก็กรองนิดนึงเพราะว่าบางทีแป้งมันจะเป็นเม็ดๆนะคะ แล้วเรามีผักอะไรที่เราจะใส่จะเป็นเห็ดเป็น หมูยออะไรก็ได้พี่สุก็หลายๆอย่างข้าวโพดใช่ไหมคะพวกนี้ก็เอามาต้มก่อน แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ คนเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงเพราะว่าน้ำมันมันต้องเต็มกระทะ ก้นกระทะต้องพอดีนะคะแล้วก็เอานี้ใส่ไปเอาไข่ใส่ไปค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ แล้วเวลานั้นเราค่อยๆทอดนะคะเลี้ยงไฟไป <laughs> เลี้ยงไปทอดไปมีน้ำมันเลี้ยงด้วยนะคะก็ทอดไปแล้วก็พยายามที่จะตัดเขาออกนะคะเป็นคำๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าตอนสุดท้ายเนี่ยเราพยายาม ผลักเข้าไปข้างหนึ่งกระทะเพื่อที่จะให้น้ำมันเขาหล่นมาอีกข้างหนึ่งนะคะเหมือนเวลาเขาทำขายนะคะเขาจะค้างไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อให้เขากรอบแต่ว่าแป้งอันนี้จะกรอบแบบดีค่ะพี่สุชอบ อันนี้จะกรอบแบบ มันจะนุ่มนะคะคล้ายๆเหมือนเราใส่แป้งมันนะคะสมัยก่อนนี้ก็จะผสมแป้งมันด้วยนะคะจะใช้เมื่อก่อนมันมีแป้งอะไรเยอะแยะแต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนามาแล้วก็อย่างนี้ง่ายค่ะส่วนน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้ม นี่ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็ใช้ประมาณ ใช้ซอสพริกกับ น้ำจิ้มไก่นะคะผสมกันเอาเท่าๆกันก็ได้ค่ะหรือใครชอบเผ็ดนิดนึงก็เอาซอสพริกหรือบางคนก็อยากจะใส่แต่ซอสพริกอย่างเดียวแต่มันจะไม่ค่อยหวานไงคะเราใส่น้ำจิ้มไก่ไปนิดนึงเพื่อที่เขาจะหวานนะคะ ถั่วงอกเนี่ยเวลาเราผัด เราจะใส่เปรี้ยวลงไปนิดนึงค่ะน้ำส้มสายชูนิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ผัดเร็วๆค่ะถ้าเกิดว่าเราชอบกรอบนะคะถ้าของพี่สุชอบนิ่มนิดนึง ก็กลัวมันท้องอืดเพราะว่าซื้อวันนี้ซื้อถั่วงอกมาเยอะแล้วยังมีอีกเดี๋ยวจะต้องทานถั่วงอกอีกค่ะ นี่ก่อนจะทาน นะคะก็มาพูดถึงมุมเกื้อหนุนเนี่ยค่ะกับการเดินทางใช่ไหมคะ มุมนี้ เดี๋ยวหยิบมุมขึ้นมาก่อน ที่พี่สุมาร์กไว้เลข1นะคะมุมนี้ควรจะวางอะไรล่ะที่จะทำให้มันเกื้อหนุนในเรื่องของ มีคน เกื้อหนุนคนช่วยเหลือแล้วก็การเดินทางอันนี้ก็วางอันนี้ก่อนเลยค่ะถ้าอยากเดินทางชอบแบบพี่สุนะ อาจจะวางรูปของประเทศที่เราอยากไปเช่นกำแพงเมืองจีนแต่ขอบอกเลยนะ เดินไปกี่ขั้นกี่ขั้นก็เหมือนเดิมพี่สุเดินแค่2ชั้นพอ แต่พวกผู้ใหญ่นี่เขาจะเดินงั้นๆไปไม่รู้จะเดินไปทำไม ไม่เอาละค่ะเข็ดมากก็คือเอารูปที่เราอยากจะไปประเทศที่สวยงามเช่นสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรอย่างนี้หรือว่าใครจะมาทาง แถวออสเตรเลียแต่ว่าจริงๆพี่สุชอบออสเตรียฮังการีนะคะเพราะว่าสถาปัตยกรรมของเขาสวยมากก็ มองทุกวันค่ะอยากไปค่ะ นี่ค่ะมุมเดินทางมุมคนเกื้อหนุนนะคะคนช่วยเหลืออันนี้เราจะวางเป็นเหมือนกับ สมมุติว่าเป็นเราแต่ของพี่สุวางอะไรของพี่สุตอนนี้ที่วางอยู่ตรงนี้นะคะเป็นรูปของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ตอนทรงผนวดนะคะ ก็วางเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือหรือบางคนจะวางเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะมือค่ะมือ มันจะมีขายนะคะมือจีบมืออะไรอย่างเงี้ยที่มือแห่งการช่วยเหลือนะคะแล้วก็วางได้มุมนี้นะคะ อาจจะวางเป็นกระดิ่งก็ได้แต่มุมนี้ต้องเป็นสีเงินใช่ไหมคะเป็นพวกเป็นสีเงินเงินหน่อยนะคะเป็นกระดิ่งเป็นโลหะได้นะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกื้อหนุน เอาเราอาจจะถ้าสมมติว่าท่านที่เป็นคริสต์ใช่ไหมคะก็วางรูปพระเยซูหรือถ้าไปทางจีนเนี่ยบางคนอาจจะวางพระแม่กวนอิมหรือองค์ดาไลลามะอะไรต่างๆได้นะคะที่มีสัญลักษณ์ของ ความช่วยเหลือนะคะแต่ว่ามุมนี้ห้ามอะไรพี่สุจะพูดให้จบเลยวันนี้ก็จบเลยอันนี้มุมนี้คนสิ่งที่คนเกื้อหนุนใช่ไหมคะการเดินทางห้ามวางถังขยะหรือว่าเป็นท่อน้ำทิ้งเนี่ยค่ะ มันไม่ได้นะคะเราก็พยายามหลีกเลี่ยงสักนิดหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ไม่มีอะไรมีอีกอย่างหนึ่งค่ะกระดิ่งเนี่ยค่ะถ้ามันได้ลมนะคะตรงนี้มุมนี้มันจะทำให้ชี่มันเคลื่อนไหวนะคะมันก็จะเป็นการกระตุ้นพลังงานที่ดีเข้ามานะคะ กระดิ่งค่ะกระดิ่งสีเงินก็ได้ค่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนิดนึงค่ะอันนี้ก็จะดีมากเลยค่ะ นะคะโอเคค่ะเราพูดเสร็จแล้วเราก็มาทานโอ้ยวันนั้นพี่สุก็เข็ดกับ พริก10 กว่าเม็ดที่พี่สุทานอันนั้นแทบตาย <laughs> มันเผ็ดจริงๆค่ะพริกแดงจริงๆปกติพริกแดงมันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่านั้นนะพี่สุก็งงๆว่าทำไมเผ็ดขนาดนี้ นี่ค่ะหอยทอดมังสวิรัติอยากทานตั้งแต่กลางคืนนี้ก็จะคิดเมนูว่าจะทำอะไร นี่ค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันค่ะ คิดไปก่อนเมื่อคืนเอ๊ะจะทำอะไรดีแต่เดี๋ยวพี่สุจะทำหมูผัดขิงอีกค่ะหมูผัดขิงกับหมูเพราะว่าขิงซื้อมาหลายวันแล้ว อันนี้นะคะจะเป็น กรอบแล้วก็นุ่มค่ะกรอบนุ่มอร่อยค่ะ ใครอยากดูดวงกับพี่สุโทร 0851611499 นะคะ ดูทุกศาสตร์วิชาค่ะ จะเป็นลายมือเลข7ตัว9ฐาน ไพ่นะคะไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิล เลขที่บ้านทะเบียนรถพร้อมการแก้ไขอันนี้ไม่มีเงินที่จะมาเก็บเพิ่มหรือว่ามาสะเดาะเคราะห์ต่ออายุอะไรไม่มีการทำพิธีกรรมที่มันเสียเงินนะคะ บอกไว้เลย ก็เปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆตั้งชื่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาคุยกับพี่สุได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ร้านก็จะเปิดทุกวันนะคะ หรือจะดูทางโทรศัพท์ผ่านไลน์ก็ได้นะคะก็ มาพบกับพี่สุได้ค่ะพี่สุใจดีค่ะไม่ดุไม่ดุค่ะ นะคะแวะมาคุยกันได้ค่ะไม่มีเรื่องต้มตุ๋นหลอกลวงเพราะว่าทำตรงนี้มาก็16 ปีกว่าแล้วค่ะอีก 2-3 เดือนก็ได้17 ปีแล้วค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้พบกับพี่สุแค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่สุทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่สุก็จะไปเข้าสาย1900แล้วเดี๋ยวตอนเย็นพี่สุจะทำ ผัดขิงนะคะผัดขิงกับหมู3ชั้น ไว้พบกันแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ให้พี่สุด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย